สวัสดีครับทุกคน นี่จะมารีวิว Hershey Dark Chocolate กันนะฮะ ชื่อ Dark Chocolate เหมือนช็อกโกแลตจริงๆเลยนะ ก่อนกินมาดูวันหมดอายุก่อนนะ หมด ปีหน้า โอเค วันนี้เราจะมาดูข้างในนะ แล้วผมจะมากินให้ดู ให้ดูนะ นี่ โอ้ โอ้โห อลังการอยู่นะ นี่ด้านหลังสีทอง เปิดเลยละกัน ว้าว มีเยอะมาก มารับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด อันนี้มันยังไม่ได้กินสักลูกเลยนะเนี่ย จะนับใหม่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก หนึ่ง สอง สาม สี่ หก สี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก น่าจะมียี่สิบหก นับ น่าจะนับพลาด โอเค มันจะมาลองชิมสักชิ้นหนึ่งนะ นี่มันวงกลมนี่ โอ้โห มันแข็งอยู่ ชิม มันจะ มันจะกัดข้างในให้ชมดูนะฮะ ว่าข้างในมันเป็นยังไง มันแข็งมากเลย เออ ทั้งด้านนอกทั้งด้านในไม่มีไส้ มันทำมาจากช็อกโกแลตทั้งหมด เป็นดาร์กช็อกโกแลตก็แบบขมๆนิดนึงครับ ไปซื้อจากพิริยะมานะ ธนพิริยะนะครับ อร่อยมากเลย จะกินชิ้นสุดท้ายแล้ว พอมันกินสองชิ้นแล้วรู้สึกว่ามี รสชาติช็อกโกแลตมันเพิ่งมา นี่กินชิ้นเดียว แข็งมาก Energy ร้อยสี่สิบห้าแคลอรี่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่าของผู้ชมมาหนึ่งกล่องควรแบ่งกินสองครั้ง ห้าสิบกิโลกรัม จะปิดแล้วก็มาอ่านข้างหลังนะว่ามันมีอะไรส่วนผสมอะไรบ้าง ชื่อส่วนส่วนประกอบ ปริมาณน้ำตาลสิบสองโกโก้แมสอืมยี่สิบเก้า ไขมันโกโก้สิบเจ็ด นมผง ขาดมันเนยห้าเปอร์เซ็นต์ วัตถุเจือปนอาหาร อ่านกินไม่ออก แต่งกลิ่นสังเคราะห์ มีนมผลิตภัณฑ์จากนม เลซิทิน เลซิทัน ทินิก จากถั่วเหลือง และอาจมีอัลมอนด์ ก็ อร่อยดีนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคนสวัสดีครับ